เสี่ยเธนส์ ฟาร์มนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวเกษตรกรนะครับ เฮ็ดบักอึเทื่อแรกนะครับก็โชคร้ายเลยนะครับ มาเบิ่งนะครับว่าเราโชคร้ายจั่งใด ขนาดว่าเราถามผู้ที่เพิ่นเคยเฮ็ดก่อนถามผู้ที่เพิ่นเคยประสบผลสำเร็จมาแล้วนะครับแต่เราก็ยังพลาดนะครับ มาเบิ่งครับว่าโชคร้ายจั่งใด นี่ครับใบฟักทองยอดฟักทองนะครับ ใบใหม่ยอดใหม่ที่ออกมานะครับ กลายเป็นว่า เป็นแบบนี้ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง บ่รู้ว่าเกิดจากหยังนะครับ ผู้ใดที่มีความรู้นะครับ ช่วยแนะนำช่วยบอกนะครับว่ามันเป็นหยังนะครับ สาเหตุที่ผมสงสัยนะครับ คาดว่านะครับ คาดว่าจะเกิดจาก เราบ่ได้ฉีดยาป้องกัน ตอนที่มันยังเป็นต้นกล้านะครับตอนที่ออกมาเป็นใบสองใบ ตอนนั้นเราบ่ได้ฉีดนะครับแล้วก็ เราก็นำมาลงดิน เรานำมาลงดิน ได้ประมาณ 4-5 มื้อ6 มื้อนะครับเราก็ชะล่าใจนะครับ เราก็ชะล่าใจเราก็บ่เห็นว่ามันเป็นหยังนะครับใบสังเกตว่าใบนี้นะครับมันก็สิบ่ทันเป็นหยังใบนี้บ่ทันเป็นหยังเราก็บ่ได้ฉีดยานะครับ บ่ได้ฉีดยาบ่ได้ฉีดยากันแมลงบ่ได้ฉีดยากันหนอนกันเพลี้ยต่างๆนะครับ ปรากฏว่านะครับ พอมันแสดงอาการ เราก็เห็นว่ามัน เริ่มเป็นจั่งซี้ไปแล้วนะครับ เป็นหลายต้นพร้อมนะครับบ่แม่นว่าเป็นต้นเดียว นะครับ ผมปลูก ทั้งหมด1ไร่นะครับ ทั้งหมด1ไร่ ตอนที่แสดงอาการนี้เริ่มจะเห็นไป หลายต้นเลยครับ นะครับ ยอดที่ออกมาใหม่นะครับผม สิเป็นขาวๆเป็น บิดๆเบี้ยวๆนะครับ เฮ็ดครั้งแรกนะครับผมก็เจอแจ็คพอตเลยครับ นี่แหละครับเพิ่นว่า ให้วางแผนดีๆครับก่อนที่จะเฮ็ดนะครับ ขอคำแนะนำขอความ แนะนำจากผู้ที่เพิ่น ประสบผลสำเร็จมาก่อนถามเพิ่นให้มันละเอียดนะครับว่าแต่ละขั้นตอน ต้องเฮ็ดหยังแหน่ผมก็ว่าผมพยายาม ที่จะ เฮ็ดตามที่เพิ่นแนะนำทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ยังมีพลาดได้อยู่นะครับ เกษตรกรท่านใดที่มีความรู้นะครับ แนะนำเข้ามาได้นะครับ ว่าผมควรจะแก้ไขจั่งใดนะครับ แล้วก็ฝากกดถูกใจกดติดตามช่องเสี่ยเธนส์ฟาร์มให้แหน่เด้อครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตอาการให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่าการทำฟักทองครั้งแรกของเสี่ยเธนส์ฟาร์มนะครับ สิประสบผลสำเร็จบ่นะครับ สิได้เก็บผลผลิตบ่จั่งใดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กราบสวัสดีครับ